ไปต่อปลายภาคอันนี้เป็นตัวอย่างโครงการที่หนึ่งที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง เอาอีกตัวอย่างหนึ่งโครงการ ออกตรวจเวลากลางคืน นี่เราก็ทำ ออกตรวจยังไงช่วงไหน เราออกตรวจหลังเลิกเรียน นะครับผู้ปกครองให้ผู้ปกครองไปร่วมกันแก้ไขปัญหาก็มี คราวนี้ถ้าสมมติว่า บุตรหลานของเรา ดื้อเหลือเกิน ดื้อด้านพูดง่ายๆแก้ไขใช้วิธีไหนก็แล้วกระบวนการไหนก็แล้วหมดปัญญาแล้วหมดภูมิแล้ว
ห้องสิบสองตัวนี้ไหม
แก้ไขไม่ได้ทำยังไง
ท่านคำบง
ก็จะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง ให้ครูพ่อครูแม่ส่ง นักเรียนต่อเข้ามาส่งลูกต่อเข้ามา คณะกรรมการชุดนี้จะประกอบด้วยมีผมเป็น
กลับมาแล้วมีอะไรบ้าง บางคนมีศูนย์กลับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทำไมต้องมี บางคนได้เกรดสี่มาคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจ แต่บางคนได้มสมาคุณพ่อคุณแม่ก็ ไม่ค่อยน่าชื่นเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เราจะได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลทางด้านวิชาการ ต่อไปนี้ขอเรียนเชิญท่านพบกับงานทางฝ่ายทะเบียน ขอเรียนเชิญคุณครู ชัยวัฒน์เจริญชาติค่ะ มาให้
พิธีกร เรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบัวขาว แล้วก็ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ผู้ปกครองทุกคนและขอสวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ผม นายชัยวัฒน์เจริญชาติเจ้าหน้าที่งานทะเบียนโรงเรียนบัวขาววันนี้ได้รับมอบหมายจากคุณครูทรงศักดิ์ศรีสว่างวงศ์นายทะเบียนโรงเรียนบัวขาว ให้ มาพูด เรื่องผลการเรียนที่เข้าใจว่าลูกไปโรงเรียนแน่นอน แต่ไม่เข้าเรียน คุณครูลงเวลานับแล้วนับอีกไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดวิสัยครับท่านก็จะลงมส ตัวที่สองครับทำให้เกิดปอก็คือ การอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ ทางเรียนบัวขาวจะแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง
บางคนก็เผลอนะคะ แก้แล้ว แต่ปรากฏว่าอยู่ไหนครูถามอยู่เงื่อนครับ โอ้ยเอาไปเห็นอย่างลูกอยู่เงื่อนมันสิโจโบค่ะไปว่าอยู่เงื่อนมหกดิฉันนี่แหละค่ะ ตัวการ นะเพราะฉะนั้นนะคะในการไปเรียน นะคะท่านขอเรียนเชิญคุณครูชุตินันท์ภูนาคพันธ์มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการประกันอุบัติภัยและอุบัติเหตุหมู่ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ท่านคณะคุณครู และก็ท่านคณะผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และสวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ ค่ะดิฉันเอ่อเป็นคณะกรรมการในกลุ่มงานที่เรียกว่างานป้องกันงานประกันอุบัติเหตุหมู่นักเรียนนะคะซึ่งงานนี้มี
ขอเชิญค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตขึ้นแท่นนิดนึงนะคะ พอดีเอ่อไมค์มันหลุดนิดนึงนะคะ ก็ขอใช้คำที่แทนตัวเองง่ายๆอย่างบ้านเราเข้าใจนะคะก็คือ เราก็เปรียบเสมือนไทบ้านเดียวกันนะคะเพราะว่าหลายท่านอาจจะ เคยเห็นหน้าของ ของเอาใช้ใช้ชื่อเล่นก็แล้วกันนะคะหน้าของบูบูนะคะเพราะว่าเป็น บุตรหลานนะคะของหลายท่านอาจจะรู้จักก็คือ คุณตานะคะ ไพโรไพฑูรย์นะคะไพโรไพฑูรย์พรเลิศนะคะเป็นบุตรหลานของท่านนะคะพวกเราอยู่ที่ตำบลบัวขาวนะคะน้องๆหลายคนคงจะทราบนะคะก็คือ บูบูเองก็คือได้รับตำแหน่งนะคะเป็นรองนะคะองค์กรเยาวชนสภานักเรียนนะคะหรือว่ารองประธานนักเรียนนั่นเองวันนี้ท่านประธานติดธุระก็เลยได้รับมอบหมายมานะคะให้คนที่สวยที่สุดในทีมงานมาวันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณค่ะคณะกรรมการนักเรียนของเรานะคะก็คือมีหน้าที่ที่จะเป็นสื่อกลางอย่างที่ ท่านผู้ปกครองเข้าใจเปรียบเสมือนบ้านเมืองของเราก็คือสสนั่นเองนะคะคือเป็นการเลือกจากประชาชนของเราก็เลือกจากนักเรียนนะคะเพื่อเราที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างนักเรียนกับคณะคุณครูเพื่อที่จะมีกิจกรรมให้กับ
ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลโรงเรียนบัวขาวคณะคุณครูที่ร่วม เดินทางมาตามโครงการในวันนี้ แล้วก็ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านสวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน สำหรับวิดีทัศน์ที่ท่านผู้ปกครองได้ชมไปเมื่อกี้นะครับท่าน ไม่ต้องตกใจเพราะว่า ผมยืนยันที่นี่ได้ว่าไม่มีบุตรหลานของตำบลคำบงเลยแม้แต่คนเดียว
เขาจะแบ่งลูกกันในหนึ่งห้อง อ่ามีครูพ่อแม่สองคน ก็จะแบ่งลูกคนละครึ่งอ่าคนนี้เป็นลูกใครคนนี้ลูกใคร เสร็จแล้วก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลของลูกๆเก็บข้อมูลทุกๆด้านนะครับที่มีแบบสอบถามมาหาผู้ปกครองก็เคยไม่ทราบว่าผู้ปกครองได้ เคยกรอกแบบสอบถามหรือไม่ล้างหรืออยู่กับใคร มีหมด เมื่อ นักเรียนที่เป็นลูกมีปัญหา คนที่จะแก้ไขปัญหาให้ คนแรกในโรงเรียนก็คือครูพ่อครูแม่ของเขา เขาจะแก้ไขปัญหาให้ คราวนี้ ถ้าใช้หลายๆวิธีการแล้วยังแก้ไขไม่ได้ ก็ยังมีนะครับเขาจะส่งต่อมาที่คณะกรรมการแก้ไขคืน เนี่ยครูเราหลังจากสอนทำการเรียนการสอนอะไรเรียบร้อยแล้ว กลางคืนก็ยังเป็นห่วงเป็นใยนักเรียน เวลาประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็นถึงประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม สัปดาห์ละประมาณสามวันสามคืนนะครับ ก็จะเนี่ยรถตู้คันนี้แหละ ก็จะมีครูหกคนเจ็ดคน นะออกไปดูตามจุดต่างๆที่คิดว่ามันเป็นจุดที่ ที่ไม่สนุกร้านเกมหรือมุมตรงไหนที่เป็นมุมอับๆใต้สะพานเราก็ไปส่องดู ยามกลางค่ำกลางคืนนะฮะ บริเวณตำบลต่างๆเราไปไปทุกตำบลตระเวนไปทุกตำบล บ้านนาโกก็มานะครับบ้านนาโก ก็วิ่งมาเส้นกลางบ้างวิ่ง นะครับเพราะว่า เพราะว่าเด็กอาจจะ น้อยหรือ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรามาอาจจะมาดึกเกินไปสามทุ่ม สามทุ่มเห็นบ้านปิดหมดแล้วมีแต่บางหลังคาเรือนที่ยังเปิดโทรทัศน์ดูอยู่ เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าเห็นรถตู้โรงเรียนมาไม่ต้องกลัวนะครับ อย่าคิดว่ารถตู้จับเด็กนะฮะมาวิ่งลบลบ ลบลบล่อล่ออยู่แถวนี้ลับลับล่อล่อ บางทีเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
สามท่านนี้ให้เอาหลักฐานไปส่งคือใบเสร็จรับเงินที่ท่านจ่ายค่ารักษาพยาบาล สองใบ รับรองแพทย์ที่ระบุว่าเกิดจากอุบัติเหตุสองใบนี้ให้นักเรียนนำไปกรอกหลักฐานที่ชั้นก็ได้ที่คุณครูเกศรหรือคุณครูสมจิต ถ้า นักเรียนบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะอาจจะไม่รู้จักและไปส่งคุณครูประจำชั้นคุณครูประจำ
พฤติกรรมที่พบเราพยายามแก้ไขแต่ก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรพฤติกรรมแรกก็คืออันแรกนะครับการมาโรงเรียนสายโดยเฉพาะภาคเรียนที่สอง เดี๋ยวนี้แหละหน้าหนาว บ้านเรามีไหมที่ไปโรงเรียนสาย ผู้ปกครองบางท่านอาจจะแปลกใจ ว่าทำไมโรงเรียนบัวขาว เด็กมาครั้งเดียว เราจะเชิญทันที ในสัปดาห์นั้นสายสักสี่ครั้งเราก็จะเชิญทั้ง สี่ครั้ง เพื่อที่จะร่วมกัน
สามด้วยซ้ำเล็กเพราะพี่สอนปสามทุกห้อง แสดงว่าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนเลย ใช่ไหม
ต่ำถ้าถ้ายี่สิบห้านี่แปลว่าได้คาบเต็มเด้อแต่ว่าคันได้สามสิบกว่านี่แปลว่าใครแน่เด้แต่ละวิชานะเบิ่งบ่คะ เบิ่งนะคะคณิตศาสตร์ภาษาไทยวิทยาศาสตร์เนี่ยคะแนนเต็มมันคือยี่สิบอ่ะห้าสิบห้าสิบคันได้ยี่สิบห้านี่คาบเต็มแต่ว่าคันได้สามสิบ up นี่แปลว่ามีโอกาสได้เกรดสี่เกรดสี่นี่เกรดสูงสุดแหละ คันเลยสามสิบห้านี่บานหูโหลดว่าได้เกรดสี่เกรดสี่นี่สูงสุดค่ะ แต่ว่าคันคันได้แถวยี่สิบห้าต้นต้นๆไปหาสามสิบนี่จ้ะ ก็สิรอดอยู่แต่ว่า
อันนี้ของอีกบ่ได้นี่ต้องซอยกันสามคนต้องคุยกันคุยกันเลย ถ้าตัวนี้หนังสือ ในสามคนเนี่ยมันตัวไทยกว่า นี่คือ ในนันทกรเขากับว่า ด็อกเตอร์อยู่ดิ เนี่ยในสิบหก นางภากิพรสี่สิบ ได้ยี่สิบห้
ใช่เรืออยู่บ่